กูก็โดดไปอีกรอบหนึ่งแล้วกันแล้วกูกลับไป แต่กูยังไม่ได้กลับไปจริงแล้วกูกลับไปจริงกูก็จะกลับไปแต่กูยังไม่ได้กลับไปจริงกูกลับไปจริงๆกูกลับมาอีกทีหนึ่ง กูจะกลับไป แต่กูไม่ได้กลับจริงแล้วกูกลับมาอีกทีหนึ่งแล้วกูก็ล้ม <laughs> พี่ กูเชื่อใจมึงโอ้โหสวยๆเลยพี่
กูไม่รู้หน้ามันอยู่ตรงไหนอะแบงค์กูดัง
อยู่บ้านฟ้าทีม มาเลย
ดัง ตัวอะไร
ฆาตกรมีชื่อว่าอุ้ยตัวที่คนไม่ค่อยเล่นกัน ไอ้นั่นน่ะตัวโดดตู้
โอ้ย
เจอกูมันเจอกูบ้านฟ้า
แล้วทำไงอะทีนี้
ตันตู้ vs ตัวอยู่ในตู้ จะเป็นยังไง
เออ
มาดู
ทีมจบ บ้านฟ้าอยู่ไหน แบงค์มึงเล่นอยู่ในบ้านฟ้าอยู่ปะ
กูโดด อยู่บ้านฟ้าทีมไม่มีกั้นหน้าต่าง กูโดด ทิ้งแล้ว
กูไม่แคร์
มึงโดนแน่มันจะโดดมาที่ตู้บ้านฟ้าแล้วก็ดึงมึง มาแล้วพี่มึงเข้าตู้รอเลยได้ไหม
กูอยู่ข้างล่างอ่ะดิ แบงค์วิ่งไปแบงค์วิ่งไป
กูอยู่ในตู้ ไอ้ยี่นี่เป ผิด ไอ้ยี่นี่พับไม้ผิดทางเอ้าโดดไปหามันเฉย
โอ้ย แบงค์มันจะวนมาอีกรอบ
บนก็เฮียแล้วมันไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยมันเล่นอะไรของมันวะตู้หน่อยดิพี่ โอ้โหเสาขาว
กูเพิ่งโดดไปอะ
กูเข้าละ
แบงค์เข้าเลยแบงค์เข้าเลย
เสาขาวดิเพื่อน
กูรอให้อยู่
กลางโก หัวหดเลยไม่รู้จะส่องยังไง
แบงค์มึง
<laughs> ไอพีมันพังไม้เดี๋ยวกูดึงเลยแล้วกัน ขอให้มันโชคดี แมงสัตว์กูแล้ว
แบงค์เข้าตู้แบงค์เข้าตู้
ได้เลยได้เลยได้เลย มันเอากูไหมอ่ะ เฮ้ย
<laughs>
มันจะมาโดดมันจะมาดึงตู้เลยเนี่ยเมื่อกี้
เออเอสเอสโซบาโซ
พี่กูได้หลุดฮุกแล้วกูได้หลุดฮุกแล้วเพื่อน ทีม
ได้
ตัวนี้โดนกูหลอกนะ ตัวนี้มันเชิงหนา
เราจะมืดยังอ่ะ
ไกลแล้วมั้ง
ไอ้ยชื่อไอ้ท่านคุ้นๆว่ะเคสอ่ะ
กูโดด
ตาที่แล้วอะ
ไม่โดนถ้าโดนก็ไม่ใช่แล้ว มันวางหลุมกูฉีกเข้าบ้านฟ้าเลย
มันฟ้าอีกแล้วอะเครื่องกูจะเสร็จแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรเพื่อน นี่แหละไกลแล้วเพื่อน มันไล่เพื่อนมาแล้วเพื่อนก็วิ่งมาหากู
แป๊บนึงฮิวเพื่อนอยู่
กูล้มว่ะ
เอสเปรสโซ่ ฟาโซลอง
หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องว่ากันอีกที ฮึบ ฮึบ
จะไม่เคยหยุด หาย
กูก็พับแม่งเลยแล้วกัน
เธอย้อนขึ้นมา
อุ้ยกระทืบไวด้วยเหรอ
เออ
เหมือนจะมีกระทืบไวด้วยนะทีม กูก็โดดไปอีกรอบหนึ่งแล้วกันฮึบแล้วกูกลับไป แต่กูยังไม่ได้กลับไปจริงแล้วกูกลับไปจริงกูก็จะกลับไปแต่กูยังไม่ได้กลับไปจริงกูกลับไปจริงๆกูกลับมาอีกทีหนึ่ง กูจะกลับไป แต่กูไม่ได้กลับจริงแล้วกูกลับมาอีกทีหนึ่งแล้วกูก็ล้ม <laughs> พี่ กูเชื่อใจมึงโอ้โหสวยๆเลยพี่
กูไม่รู้หน้ามันอยู่ตรงไหนอะแบงค์กูขอโทษ
แต่กูยังไม่ได้กลับไปจริงแล้วกูกลับไปจริงกูก็จะกลับไปแต่กูยังไม่ได้กลับไปจริงกูกลับไปจริงๆกูกลับมาอีกทีหนึ่ง
คือเมื่อกี้กูส่งตรงตัวมันใช่ไหมอะ หรือกูส่งอะไรวะนะส่องกระเจียวมันนะ ระวังมันพุ่งเข้าตู้นะแบงค์
มันรู้ กันกากู <laughs> พี่มัน
โอ้ยไอ้เหี้ยจะมืด
กดแล้วมันกดอันติแล้วเพื่อน อันติเมช พี่มันเอากูมันเอากูจริงตัวเนี้ย
จะเอาอีกรอบเหรอ้
โอ โดนได้ไงเอากูอีกแล้วมันเอากูอีกแล้วไอ้เหี้ยแม่งเล่นปิงใส่กูไอ้เหี้ยแม่งยืดมือมาตีกูแม่งยืดมือมาตบหัวกูเมื่อกี้
กากาโก้ แบงค์วิ่งไป
พี่กูมองไม่เห็นไม้ไม้อยู่ไหน
กูบอดใส่มันละ
โอเคสวยสวยสวยไอ้ยมันบอดจริงปะวะ
ไม่จริง
<laughs> พี่มึงไม่
<laughs>
พี่บล็อกกูล้มนะ พี่
แบงค์แบงค์ แบงค์บาแบงค์บาท
ยืนบล็อกเลยยืนบล็อกเลย
เออยืนเลยวิ่งไปเลย
สวยสวยสวยโอเค
หนึ่งทีไป
พี่แต่มันเอากูจริงนะตัวนี้ มาเล่นกูแรงด้วยตัวนี้บน
แบงค์แบงค์ส่องให้แบงค์
โอ้โหไม้นี่ใครแม่งใช้วะไอ้สัตว์
แบงค์รอส่องเลยแบงค์รอส่องเลย
โอ้โห
แบงค์ส่อง หวานเจี๊ยบแบงค์บอก
เออ
<laughs> หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
แหม
<laughs>
ก็จะฆ่ากันแกงกันเลยหรือไง
มึงใครเนี่ย ผมยังไม่กระทำอะไรให้คุณเกลียดเลยนะครับ
เฮ้ยเมื่อกี้มันตีลังกาลงมาเหรอ <laughs> เมื่อกี้มันตีลังกาลงมาเลยพี่ ไอ้สัตว์
แบงค์โดดตู้ใส่มันดิชงเองเล่นเองเลย
กูอยากทำอย่างนั้นอยู่
ชงเองเล่นเองเลย
กูโดนแน่เลยเมื่อกี้กูกดไม่ติด
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ได้เลยเพื่อน
เนี่ยมึงโดดปุ๊บมึงเข้าเลย
นี่ไง
เฮ้ยแบงค์มันไม่รู้ด้วยนะ
มันไวไปเหรอนี่ไง
ของชอบไม่ทองนะ
โอ้โหมันส่องนานมากเลยตัวเนี้ย พี่
ตัวแม่งขี้โกง
เพื่อนเราจะตายแล้วนะ บอดนานนะหูแม่งสไลด์ไปนู่น <laughs> เฮ้ยมึง แล้วมึงแล้วมึง
เข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้วิ่งไปเข้าตู้แบงค์ เดี๋ยวกูวิ่งเข้าไปตู้เฮ้ย
เฮ้ยหลุม พี่มึงไม่ เข้าตู้ทำไม
ไอ้แบงค์บักเหรอ
ไม่ใช่หลุมมันอยู่ตรงนั้นเลยถ้ากูไม่เข้าตู้นะกูเข้าได้แล้วหลุมอ่ะ
ทำไมตัวกูเห็นตัวมึงบักอ่ะ
นี่ไง
แบงค์กุญแจกูมีกุญแจ
ก็เหี้ยแล้วกูเห็นมึงถือไฟฉายอยู่
เอากุญแจมากุญแจแดงอ่ะห้องใต้ดินอ่ะลงไป
โอ้โห เหี้ยกู แล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย
แบงค์มีโฮปแบงค์มีโฮปจุกได้ทั้งวันอ่ะ end game เลย เอาให้มันหลอนดิเอาให้มันร้องดิ
ได้เลยได้เลย ปิดทางพี่ <laughs> ทางมันตัน
เออ
โอ้โหมันเล่นถูกแล้ว <laughs> ตีกูซ้ำด้วยพี่
แบบมันจะเป็นเสียงเกมไว้อีกอันนึง
มาแล้วพี่ซาดาโกะ
กูอยู่
โอ้โหแล้วตรงนี้มันมีไม้อะดิ
อย่างนี้ก็ต้องโอเค let's go
<laughs> แล้วใครเอาหมอกมาวะเนี่ย
กระตุกหายเลย
กูฉีกรัวๆกูฉีกรัวๆ เฮ้ยกูโดนทีหนึ่งวะ
แป๊บนึงฝันสามอยู่
โดนทีหนึ่งโดนทีหนึ่ง
ใกล้เสร็จแล้วฝันสาม
มันจะมาดักหน้ากู
ไอ้เหี้ยเพิร์ของสดับ แบงค์ไม้ แบงค์มันยืนทำเหี้ยอะไรไม่รู้
ไม่เห็นกู ตัวนี้กลัวไม้นะ
แบงค์ไม้ แบงค์ซีเจเทค
ได้
บายันเทค โชว์ให้เพื่อนกูอยากเห็น <laughs>
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยแบงค์โอ้โหมุมอร่อย
มุมอร่อยไม่ซีเกียเทคแต่ก็อย่างนี้ก็ได้อยู่
ไอสัตว์เอาไปอีกรอบไป
ของ
ดึงเลยดึงเลยดึงเลย
อ้าวสวยดิอย่างนี้ฟรีเลย
กูลุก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 
ไม่ล้ม ไปละ
นี่อะสวยเพื่อน
มุมอร่อยมุมอร่อย มันก็ซ้ำมึงดิรออะไร
แบงค์
กูล้มดิอย่างงี้ แล้วกูล้มไม้ไง
ตรงนี้ได้ปะ
มันทันไหมอ่ะอยู่ตรงนั้นแหละเพราะว่าเพื่อนมันน่าจะล้มอีกรอบนึงอะ แต่มันน่าจะอุ้มกู อุ้มเพื่อนเหรออุ้มกู มันวนอยู่อะ
อุ้มเพื่อนหรืออุ้มมึง
ยัง เดี๋ยวกูบอกถ้ามันอุ้ม เอ้าอุ้มอีกคน
ไอ้เหี้ยมันอุ้มใครเอาเหี้ยอะไรมาไม่รู้ของสีม่วงขอดูใช้ดิ
กูกำลังเข้า แล้วเฮ้ยมัน เอ้ยมันหากูไม่เจอนี่กูนึกว่ามันหากูเจอ มันเปิดโอเค
ไม่บอดด้วย
กัน
แบงค์เข้าตู้ปะ
กูชงเองเล่นเอง
แบงค์ มันจะเอามึงอะดิ
ก็มา แค่นั้น
สวยแบงค์ แบงค์
พี่
ตัวชั้นนั้นสีแดง
กูก็ชงเองเล่นเอง
มันมาจากไหนวะ
หากูไม่เจอดิกูก็ตันแม่งเลยแล้วกัน แขนนี่แขนฝังหุ่น
ทิ้งบอกด้วยนะ
ได้ หมายว่า
หัวใจเต้นแรง
อะไรกูยังไม่พับ
มึงอยู่ไหนอ่ะ
มันหากูไม่เจอมันมึงงงมันมึงงง
ใครเขาเอาหมอกมาไว้สัตว์
อย่าให้กูรู้นะ ไอ้เหี้ยมันรีดกูจนแห้งเลยตัวเนี้ย
เอากูเข้าตู้กูรอตันตู้ตรงนั้นแหละ
มึงอยู่ไหนพี่ตู้ตรงกลางว่าที่เดิมว่าที่มึงบอกว่าโอ้โหบล็อกทีนึงหลุดนี่มา
อยู่บ้านใหญ่ ใช่ใช่ที่เดิม
หลุด
ให้บอกก่อน
อ่ะแล้วกูฟรีอะดิโอ้โหแม่งได้เรื่อยๆเลยพีมอยู่ตู้ไหนมึงยังอยู่ใช่ไหมตอนเนี้ย
อ้าว ใช่ใช่
ตู้ไหนบอกกูหน่อย
จากตู้ซ้ายไปอยู่ตู้ขวาตู้หน้ามึงแหละ เออ สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอพี่เดี๋ยววนมาอีกรอบมึงอะ
ได้กูมันบอดมันบอดมันเขียนฆาตกร แต่มันบอดจริงหรือเปล่าไม่รู้
ไอพี่นี่ตู้นี้นะตู้นี้นะ โดนกู
บอดบอดบอด
ยังโดนกู
ไอ้ควาย โดนโมโก เอสเมล
แขนดิแขนดิแขนดิ พี่กูล้มดิ ปึ๊บ
อ้าว นั่นสิเต็มถังแล้วเติมทำไม
กูหลอกกูจะโดด เฮ้ยเก่งกูเก่งกู
เต็มถังแล้วเติมทำไมอะแบงค์
แล้วยัดมาก็ปึ๊บ เฮ้ยมันหลอกกูไอ้ กู72มันมองหน้ากูพี่มันไม่ยอมอุ้มกูมันปล่อยกูแห้งตาย พี่ อี
แล้วให้กูทำไงอะ